คุณชวนเล่น ครั้งเดียวพอ หยุดพอดีก็เลยพากันไปเล่นสเก็ต บนเนินเขานะคะบรรยากาศมันก็จะติดลบประมาณสองลบสององศาลบลบสามองศาอยู่ประมาณนี้นะทุกคนเราได้มาแล้วอันนี้อันละเก้ายูโรเก้ายูโรกว่ากับสิบแล้วก็อันนี้อันละสองยูโร อันนั้นอีกอันละสี่กว่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nune Nee Nun นะคะวันนี้ เราจะพาไปเล่น เอ่อหิมะ เป็นสเก็ตหิมะ ลงจากเขานะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราเป็นวันหยุดของพวกเรานะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นี่ แดดมันจะออกเป็นช่วงนี้มันจะ ออกบ่อยนิดนึงก็เลย ออกมันออกตรงกับวันหยุดพอดีก็เลยพากันไปเล่นสเก็ต บนเนินเขานะคะมันก็ไม่สูงมากหรอกแต่ว่า อยากไปเล่นมาก นี่บรรยากาศ บรรยากาศบ้านเรานะทุกคน สวยมากเดี๋ยว เราก็เตรียมของไปย่างนะคะวันนี้ นี่วันนี้บรรยากาศดีมากแบบ มากเลย นี่ก็จะเป็นบ้าน ที่เราอาศัยอยู่มันจะเป็นเนินเขาประมาณนี้แต่ว่ามันก็จะสูงกว่านี้มันจะสูงเท่าต้นประมาณนั้น ลงมาเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่ ปึฮายโยกิกันนะคะทุกคนวันนี้ วันนี้บรรยากาศมันก็จะติดลบประมาณสองลบสององศาลบลบสามองศาอยู่ประมาณนี้นะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยหนาวมาก เก็บชาร์จรถไว้เมื่อคืน เดี๋ยวเราจะไป อะไรนะไปซื้ออ่าสไลเดอร์น้อยกันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่ฮาราปะเป็นละห้างนะ เรามาซื้อแผ่นสไลด์ไม่รู้มันจะเท่าไหร่ อ๋อ เย็นอยู่นะ ไม่ เอ๊ะไม่รู้ อยู่ไหนอ่ะ นี่ อันนี้เราก็ใช้ได้เว้ย บาทเดียว ใช่
มันทำยังไง
ก็ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็นั่งอย่างนี้แล้วมันก็ถ่ายลง
เป
เออ อันละบาท
อันนี้สิบบาท
เราเจอแล้วเฮ้ย อันนี้สี่บาทเนี่ย
เด็ก
เราได้มาแล้ว อันนี้อันละเก้ายูโร เก้ายูโรกว่าเกือบสิบ แล้วก็อันนี้อันละสองยูโร อันนั้นอีก อันละสี่กว่า จะไปเล่นกัน ถึงแล้ว โอ้ย เฮ้ย <laughs> เหนื่อยแน่นอน <laughs> เหนื่อยรอได้ไหม โอ้ยถุงมือพี่มันจะกันหนาวไหมเนี่ย มันสูงอ่ะ
ไหนที่นั่งอ่ะ
นู่
ตรงไหนนะ
นู่
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยเขาทำใหม่
ใช่ไหม
ใช่เขาทำใหม่ ตั้งนี้ก็ได้ เฮ้ยเขาทำที่นั่งใหม่อ่ะทุกคนอุ้ย เหี้ย สวยอ่ะ
มันมีอันไฟให้พร้อมไอ้นุ่น
เออ ระเบียง เราจะลอง เล่นอัน เล็ก เอ้ย เนินเล็กดู เหนื่อย โอ้โห เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วชิบหาย มาเพื่อสิ่งนี้ ไป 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 ไปเลย ไปเลย ช่วยด้วย เหี้ย อันใหญ่แรงเกินไป สูงมาก อุ้ยมันหนาวมากเลยเดี๋ยวนี้กูใส่รองเท้าอะไรมาเนี่ย ไอ้เหี้ย รองเท้าไม่เป็นใจเลย
เร็วเร็วเร็วลงมา
นะ ไปแล้วจะขึ้นมาจับไอ้เนี่ย
โอ้ มันจะจับทันได้ไงล่ะ
ไอ้มันแบบ โอ้ยหน้า ไม่ถึงครึ่งทาง ขึ้นยังเหนื่อยกว่าอีก ขามันอันนี้ขายังไม่ขึ้นไง เออหน้าจ้ะ เออสภาพคนออกมา โอ้หน้าฉ่ำมาก เปียกหมดเลยอะ
จากเขาหนาวไงเขาก็เลย
โอ้แต่มันข้างบนมันสนุกดีอะ โอ้แสงดีมากคนเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยอยู่ ขึ้นไปรอบเดียวคือคือหอบแดก นู่นตรงนู้นนะมันมันมันเก็บผลไม้ได้ด้วย เขาเคยไปเก็บด้วย ก็คือเก็บผลไม้คือเหนื่อยแล้ว แต่ว่าเราจะมีภาพให้ดูเราเก็บเมื่อ ปีแรกที่มา ก็คือแบบใส่ชุด ใส่หมวกโอ้โหแบบคุมต้องคุมยุงเพราะว่ายุงแบบ สุดๆประเทศนี้ถ้าหน้าร้อนนะ โอ้แสงสวยมาก อืมแต่ว่าควันไม่ไหว ก็คือยังเล่าไม่จบก็คือ ฉันไปเคยเก็บบลูเบอรี่อ่ะ ฉันนั่นแหละ ฉันมีคลิปปีที่แล้วมาให้ดู ก็มันก็ต้องใส่ใส่เสื้อผ้าที่มันกันกันยุงได้ เพราะยุงมันกัดเจ็บจริง แล้วก็ยุงตัวใหญ่เท่าแมงวันอะทุกคน ยุงตัวใหญ่มาก แล้วก็เราก็จะก้มเก็บไปเก็บไปแบบนี้ ก้มเก็บแบบลูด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  พอเก็บเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปคัดทีละลูกทีละลูก เอาใบไม้ออกอะไรเงี้ย ก็คือสมมติว่าไปเก็บหกโมงเช้าอย่างเงี้ย กลับมา กลับมาประมาณบ่ายสามโมงเย็นใช่ไหม แล้วก็ต้องมาคัดต่ออีกเพื่อจะไปขายให้ลูกค้า หน้าร้อนมันก็จะมีแค่สามสี่เดือนเองใช่ไหม แล้วก็เป็นเดือนเจ็ดที่เราหยุดประมาณหนึ่งเดือน จากนั้นหลังจากสองปีฉันก็ไม่ได้เก็บบลูเบอรี่เลย เหนื่อย อุ้ยเหนื่อย ก็คือ มันเหนื่อยจริงว่ามันสูงมาก คุณชวนเล่น ครั้งเดียวพอ ไม่ไหว เออ หนึ่งสอง เล่นเสร็จแล้วจ้า ฮู้ สนุกอ่ะแต่มันขึ้นตอนขึ้นมันเหนื่อยเกินไป เรากำลังจะกลับบ้าน อึ๊บ เหนื่อยมาก วิวสวย กลับบ้านกันจ้า